มาทีมให้ทีมให้ทีมให้
มองไม่เห็นนะพี่ผม
นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรเบียนอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักแล้วขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่มันสเล็กไว้กับมันแรงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคบ
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับเอาไข่ตังค์ให้40เอ้ยนี่จะถุงเล็กไม่มีขายโลราคาแค่20นี่ถุงเยอะแบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40ทางเอาเขาตรงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อเฮ้ยหนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบอกจะลงเรือ
ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มไม่ขอเค็มเกลือ
ไหนเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักครึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไปสักมึง
ผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอยากฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้เท่าไหร่ ไปเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวด